ครับตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าศูนย์ราชการอำเภอด่านขุนทดนะครับ โอ้โหนี่ป้ายใหญ่เลยมีญาติโยม เราก็ถ่าย ถ่ายเป็นที่ระลึก โอ้นี่ฮะเอาถ่ายซ้ำถ่ายซ้ำ ซ้ำซ้ำอืมช้าช้าแล้วช้าแล้ว นี่ นี่ก่อนหลวงตาจะเดินธุดงค์มาถึงนะครับ มาแล้วมาแล้วมันจะเฮ้อจังเลยใจเย็นๆใจเย็นๆ หลบร้อนหรือเปล่า <laughs> โอเคครับ นี่ฮะสุภาพสตรีเด็กไม่ว่าอายุเท่าไหร่นะครับไม่แพ้อื่นเลย อำเภอด่านขุนทดนี่คนเยอะจริงๆอะไรนะ ก็พอหลวงตาเคาะแล้วเท่ากับรับก็แก่สักขวดสองขวดเป็นน้ำสิริมงคล ไม่ใช่น้ำมนต์หลวงตาไม่ทำน้ำมนต์ครับ เอาไปเป็นน้ำสิริมงคลได้ครับ
ไปดื่มได้เลยไหมคะ
แล้วแต่ครับเพราะน้ำสะอาดแล้วก็โดนหลวงตาเคาะแล้ว ขวดสองขวดยกแป๊กก็ได้ นี่ฮะ เยอะเลย ทนร้อนหน่อยเนอะหลวงตามาแล้วนี่ฮะญาติโยมนะ นะหลวงตามาถึงก็ถอดที่คลุมหัวออกด้วยนะ อ่าขอบคุณมากครับน่ารักมากเลยชาวด่านขุนทดเนี่ย นี่โอเคครับนี่ครับโรงเรียน ด่านขุนทดนะฮะ โอเคนี่ฮะหน้าโรงเรียนครับตรงนี้หน้าโรงเรียนด่านขุนทดครับ ญาติโยมของหลวงตานี่เยอะจริงๆนะฮะดูฮะดูดูไปนู่นเลยฮะ
ขอความร่วมมือนะครับ
ไม่รู้ใครเป็นใครแล้วครับดูแลตัวเองด้วยนะครับนะปิดแมสด้วยปิดแมสด้วย นะ โอเคครับเดี๋ยวตัดไปที่หลวงตาดีกว่าครับ
ออกมาด้านหน้านะครับ